พลังงานในวันนี้นะคะ แม่หมอมองเห็นพลังงานของคนที่เขาไม่กล้าสู้หน้าคุณค่ะ พลังงานของคนที่เขารู้สึกละอายแก่ใจนะคะ คนที่เคยนะมองคุณผิดและตัดสินคุณไปในทางที่ผิดค่ะ นะเขาคนนั้นวันนี้เขารู้ความจริงนะในตัวตนของคุณ แล้วเขารู้สึกผิด รู้สึกละอายแก่ใจนะคะ เขาไม่กล้าสู้หน้าคุณ นะคนที่เขาทำผิดต่อคุณ นะตัดสินคุณแบบไม่ยุติธรรม นะคะพลังงานของคนที่นะคะ ตัดใจมีความเจ็บปวดเนาะ อาจจะฟังคนอื่นมากเกินไปนะคะสุดท้ายแล้วเขาต้องนะคะโดดเดี่ยวและเดียวดายมากๆแล้ววันนี้เวลานี้นะคะ ถ้าคุณมีความรักนะคะแล้วรู้สึกว่าคนคนนั้นนะคะเขาเคยทำผิดต่อคุณ คุณอยากจะรู้ว่าเขาละอายแก่ใจไหม นะคะสิ่งที่เขาตัดสินสิ่งที่เขามองคุณแล้ววันนี้ตอนนี้คนคนนี้สำนึกรู้ได้ค่ะเขาละอายแก่ใจนะคะแล้วรู้สึกผิดมากๆที่มองคุณนะคะที่ตัดสินใจคุณในแบบที่ผิดพลาดมากๆวันนี้เขารู้สึกโดดเดี่ยวนะคนคนนั้นนะคะคุณชอบหัวข้อนี้ไหมคะเขากำลังละอายแก่ใจนะที่เขาเคยมองคุณผิดและตัดสินคุณไปนะคะคนคนนั้นเขาไม่กล้าสู้หน้าคุณเขามีความทุกข์ใจนะเหมือนพลังงานของเขาต้องการที่อยากจะคุยกับคุณนะตอนนี้เวลานี้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง monnatarot love พลังงานวันนี้เป็นพลังงานโดยรวมเป็นคลิป random ซึ่งแปลว่าสุ่มอาจจะตรงกับคุณมากหรือน้อยจงใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมให้ดีนะคะถ้าคุณชอบหัวข้อเขาละอายใจแก่คุณนะคะเราก็มาดูกันต่อได้เลยนะคะเขาคนนั้นเป็นใครขออำนาจนะคะ แห่ง ไพ่สำรับนี้และสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระแม่ครูบาอาจารย์จงนำทางทุกท่านด้วยค่ะ เป็นพลังงานของนะคะ The Star พลังงานของเขานะคะเป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจตัวเองสูง อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะมีเป็นที่นิยม เป็นคนที่ถูกแบบชอบนะคะชอบการถูกสรรเสริญชอบการเยินยออะไรประมาณนี้นะคะ เป็นคนมั่นใจตัวเองสูงนั่นแหละบางครั้งอาจจะทำให้เขาเป็นคนหูเบาก็ได้นะคะไพ่ใบต่อไปเป็นพลังงานของนะคะ The Empress ค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีความนะมั่นคงในอาชีพการงานของตัวเองนะพลังงานของเขานะอาจจะเป็นคนที่นะเติบโตมานะคะในครอบครัวที่ดีนะคะมีเงินมีชื่อเสียงนะมีฐานะหน้าที่ทางครอบครัวพื้นฐานครอบครัวนะคะค่อนข้างมีฐานะที่ดีก็ได้นี่แหละนะคะพลังงานของคนแบบเขานี่แหละ นะเป็นพลังงานของคนที่มั่นอกมั่นใจ นะว่าตัวเองนี่แหละนะเก่งดีโดดเด่นก็เป็นไปได้นะคะดูพลังงานไพ่ใบต่อไปเป็นพลังงานของนะคะ6เหรียญค่ะ เป็นพลังงานของคนที่นะคะจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่ ลึกๆเขาเป็นคนจิตใจดีนะแต่อาจจะเป็นคนหูเบาฟังคนอื่นง่ายฟังคนอื่นง่ายไปนะสำหรับคนอื่นอาจจะดีไปหมดสำหรับคุณนะรู้สึกว่าเขาลำเอียงเหลือเกินเขาอาจจะไม่ค่อยฟังคุณก็ได้ฟังทุกคนยกเว้นเราประมาณนี้ไหมคะ นะคะเป็นพลังงานของ Hermit ค่ะ เขาเป็นคนที่มีความนิ่งนะมีความเป็นแบบตัวตนตัวเองสูงเป็น introvert สูง นะคะดูจากภายนอกก็จะเป็นคนที่รับฟังเหตุผลคนอื่นมากๆนะคะแต่ใดๆคนคนนี้ยึดมั่นถือมั่นนะคะในความรู้ของตัวเองในความสามารถของตัวเองในชื่อเสียงในเงินทองในทรัพย์สมบัติของตัวเองอย่างที่แม่หมอบอกนะถ้าเขาเป็นคนที่มี อำนาจหน้าที่ทางหน้าที่การงานค่อนข้างดีนะหรือเป็นคนที่มีอีโก้สูงนะเป็นคนที่มีชื่อเสียงและห่วงหน้าตาของตัวเองนะคะ พลาดอะคนคนนี้พลาดนะจริงๆแล้วเป็นผู้ใหญ่นะแต่ทำไมนะเขาถึงตัดสินใจและมองคุณผิดพลาดหรือว่าอีโก้ตรงนี้มันบังตาเขาอยู่ทำให้เขาไม่เห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณก็เป็นไปได้นะคะพลังงานไพ่ใบต่อไปพลังงานของนะคะ10ไม้แล้วยังไงนะคะอีโก้ที่เขาแบกความผิดพลาดที่เขาทำกับคุณมันทำให้เขาต้องแบกความรู้สึกผิดค่ะตอนนี้เวลานี้นะคะคนคนนี้เขารู้สึกผิดเขาอาจจะตัดสินคุณ นะคะ ในทางที่ผิดมองคุณผิด เชื่อคนอื่นหูเบา นะคะถูกเป่าหูจากคนข้างกายเขาเพื่อนเขาพ่อแม่เขาพี่น้องเขาประมาณนี้นะคะจากศัตรูของคุณก็ได้นะคะจากมือที่สามอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะเขาถูกยุยง เขาเชื่อว่าคุณเป็นมารร้ายเขาบอกว่าคุณเป็นนางมารร้ายเขาก็เชื่อค่ะ นะคะตอนนั้นเวลานั้นเขาอาจจะนะคะหน้ามืดตามัว นะคะ บอดสนิทนะหูดับ ตาบอด เขามองคุณไม่ชัดเจนพอค่ะวันนี้ตอนนี้ถ้าคุณกับเขาความสัมพันธ์มันนิ่งไปแล้วนะ คุณได้พิสูจน์ให้เขาได้เห็นความจริงค่ะ ความจริงที่คุณทำให้เขาได้เห็น มันทำให้เขารู้สึกผิดและเขากำลังแบกความรู้สึกผิดและความละอายใจที่เคยตัดสินคุณ ว่าให้คุณมองคุณผิดบางคนอาจจะถูกนะคะเขาพูดให้คุณเจ็บใจเสียใจ ไม่ฟังคุณในวันนั้นคนที่ไม่ฟังคุณในวันนั้นกลับมาต้องนะคะแบกความทุกข์ใจในวันนี้ค่ะ เขาอาจนะคะจะเป็นชาวลัคนาราศีกุมได้ค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดวันศุกร์ เป็นชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรเป็นชาวลัคนาราศีกันหรือเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็เป็นไปได้นี่คือพลังงานตัวตนของเขาเดี๋ยวเรามาดูนะคะพลังงานของคุณเป็นอย่างไรรู้เขาแล้วเราก็ต้องนะมารู้พลังงานของเราด้วยนะ พลังงานของคุณนะคะเป็นคนที่ เจอโอกาสใหม่ๆบางคนบอกว่าคบคนใหม่ไปแล้วค่ะแม่หมอนะคะได้ชีวิตใหม่แล้วค่ะบางคนบอกอย่างนี้นะคะคุณเจอชีวิตใหม่ที่ดีนะคุณอาจจะได้บทเรียนที่ผ่านมานะคะเรียนรู้นะคะให้ใจเขาแล้วเขากลับไม่รักษากลับไม่ดูแลแถมดูแคลนนะคะความเป็นคุณอีกก็ได้นะคะตอนนี้เวลานี้เหมือนตัวตนของคุณนะคะได้เป็นคนใหม่คนที่ดีขึ้นนะมีโอกาสนะคะพัฒนาตัวตนทางด้านหน้าที่การงานของคุณก็ได้นะคะมีความเฉิดฉายมีความสวยหล่อนะคะมีพลังของคนที่แบบมีไฟนะคะ ในการพัฒนาตัวเองพัฒนาในเรื่องของการงานของคุณก็เป็นไปได้ ไพ่ใบต่อไปของคุณนะเป็นพลังงานของนะ Queen of Pentacles ตอนนี้หันกลับมารักตัวเองนะคะให้คุณค่ากับตัวเองมากขึ้นนะแม่หมอมองเห็นพลังงานของคุณจะเป็นคนที่มีความมั่งคั่งมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องของการงานมากๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะ ถ้าคุณเริ่มรักใหม่มีคนใหม่ คุณจะเจอคนรักสายเปย์นะคนที่ดี แต่คุณเองก็เป็นคนที่มีทรัพย์มีเงินดูแลตัวเองได้ดูแลตัวเองได้ดีมากๆนะคะเหมือนคุณให้โอกาสในการรักตัวเองให้อภัยตัวเองถ้าคุณเคยเจอความรักที่มันผิดหวังคุณก็ให้อภัยนะในสิ่งที่ผ่านมาและพร้อมใช้ชีวิตใหม่เป็นพลังงานของคนที่มีความมั่นคงในชีวิตเป็นอย่างมากค่ะ พลังงานของเก้าเหรียญหนุ่มโสดสาวโสดพ่อไม้แม่ไม้นะพ่อไม้แม่ไม้พาวเสน่ห์ไปนะคะพลังงานของคุณตอนนี้เวลานี้คุณมีเสน่ห์มากๆนะคะเป็นคนโสดที่ใครก็จับจ้องเป็นคนโสดที่ใครก็แอบมองค่ะ พลังงานของคุณเป็นคนที่มีค่ามากๆนะคุณค่าของคุณนะไม่ต้องป่าวประกาศให้โลกรู้ไม่ต้องป่าวประกาศให้ใครรู้นะคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณคุณรักษาคุณค่าของตัวคุณเองได้ดีมากๆพลังงานของคนที่เก่งค่ะเปล่งรัศมีราศีของความเก่งนะเปล่งรัศมีราศีของคนที่มีความเข้มแข็งมากๆเป็นคนเก่งอยู่ได้ด้วยตัวเองนะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ถ้าเป็นพ่อไม้แม่ไม้นะก็เป็นพ่อไม้แม่ไม้ที่พราวเสน่ห์มากๆโสดแล้วรวยโสดแล้วปังโสดแล้วมีเสน่ห์นะช่วงนี้อาจจะมีคนนะอยากแจกขนมจีบอยากเข้าหาคุณมากๆดูเป็นพลังงานของคนที่มีค่ามีคุณค่านะรักตัวเองนะหาเงินหาทรัพย์นะเพื่อที่จะดูแลตัวเองให้ความสุขกับตัวเองนะไม่ต้องหาเงินหาทรัพย์นะคะเพื่อที่จะ แบ่งปันความสุขให้กับใครแล้วนะคะมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะพลังงานของ10ถ้วยพลังงานของคนที่มีความสุขนะคะหาความสุขในรอบตัวของตัวเองและมีความมั่งคั่งมั่นคงมีความสุขที่มันอยู่ภายในค่ะ นะคะเป็นพลังงานของคนที่มอบความรักให้กับคนอื่นได้ให้อภัยคนอื่นได้นะคะ จริงๆแล้วอะ ถ้าคุณเจอรักเก่าคนเก่าที่เขาเคยมองคุณผิด ที่เขาเคยทำร้ายใจคุณ คุณไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองคุณให้อภัยเขานานแล้ว แต่เขายังตกอยู่ในความทุกข์แบบความผิด ที่เขาเคยทำกับคุณเอาไว้ นั่นมันคือผลกรรมที่เขาทำกับคุณค่ะ นะคะคุณปล่อยวางแต่เขากลับต้องมาทุกข์ใจในวันนี้ในสิ่งที่เขาทำนี่แหละเขาเรียกว่าผลของการกระทำกรรมกำลังทำงานเขาอยู่นะคะ พลังงานไพ่ใบต่อไปพลังงานของสามถ้วยค่ะพลังงานของคนที่เข้าสังคมเก่งเป็นตัวโดดเด่นเป็นคนโดดเด่นมากๆในวงสังคมของคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะพลังงานของคุณอาจจะมีคนเข้าหาอย่างที่แม่หมอบอกเป็นคนที่ถูกแจกขนมจีบเยอะ คุณรู้ไหมเวลาที่คุณเข้าไปกับเพื่อนของคุณหรือคุณอยู่กับกลุ่มเพื่อนของคุณแต่ราศีออร่าของคุณอ่ะมันจะมีความโดดเด่นมากๆนะคะเป็นพลังงานของคนที่มีเสน่ห์มีออร่าพลังงานของคนที่มีคุณค่าในตัวเองพลังงานของคนที่หาเงินเก่งนะคะทำงานเก่งเป็นหนุ่มสาวเป็นคุณผู้หญิงนะคุณก็จะหาเงินเก่งมากๆอ่ะนะคะไม่พึ่งพานะคะไม่รอน้ำบ่อหน้าจากใคร นะคะก่อนหน้านี้อาจจะทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับใครคนหนึ่งที่เขาไม่เห็นค่าตอนนี้นำเวลาทั้งหมดมาทุ่มให้กับความสุขของตัวเองคุณดูเป็นคนที่มีความสุขมากๆดูเป็นคนที่นะคะน่าเข้าหาเป็นอย่างมากเลยพลังงานของคนที่รักตัวเองเป็นนะคะจะมีออร่ามีราศีมีความเปล่งปลั่งมีความเฉิดฉายมีเสน่ห์นะคะที่มันทำให้ผู้คนเขาอยากรู้จักอยากคบอยากคุยอยากพูดด้วยนะและคุณเองก็นะคะแม่หมอมองเห็นพลังงานของเขานะคะที่เสียดายคุณ ที่เสียดายคุณละอายแก่ใจนะในวันที่คุณเปลี่ยนแปลงและมีความมั่นคงไปแล้ว นะคะ คนที่เคยทำให้คุณเสียใจอ่ะเขาเสียดายคุณละอายแก่ใจที่ทำผิดต่อคุณที่ตัดสินคุณไปอย่างนั้นแต่พลังงานของคุณในวันนี้เปลี่ยนแปลงไปมากเลยเนาะดังคำที่นะคะพระพุทธเจ้าทรงกล่าวไว้ว่า บุคคลไม่ควรเสียดายสิ่งที่สูญเสียไปแล้ว ไม่ควรโศกเศร้าในสิ่งที่ล่วงไปแล้วผู้มีปัญญาพิจารณาสิ่งที่ยังไม่มาถึงและภาคเพียรกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ ในคำสอนของพระพุทธเจ้าการเสียดายถือเป็นอารมณ์ที่เกิดจากตัวตัณหาหรือความอยาก ซึ่งนำไปสู่ความทุกข์การปล่อยวางและอยู่กับปัจจุบันจะเป็นหนทางสู่ความสงบในจิตใจมากที่สุดคุณอาจจะพบตรงนี้แล้วก็ได้นะอยู่กับปัจจุบัน นะไม่เสียดายในวันที่คุณไม่เสียดายเขาเขากลับเสียดายคุณนะในวันที่เขามองคุณผิดแต่คุณ กลับได้เห็นธาตุแท้ของเขาได้อย่างชัดเจนนะคะคนนะคะในความรักของคุณอดีตคนรักของคุณที่เขาเคยตัดสินคุณ นะคะแล้วเขาตัดสินคุณผิด เขาละอายแก่ใจในสิ่งที่เขาทำผิดต่อคุณในวันที่คุณเข้มแข็ง นะแล้วปล่อยวางไม่ได้สนใจเขาแล้วนั่นแหละค่ะ มันเป็นบทเรียนที่คุณสะท้อนย้อนกลับให้เขานะคะรู้จักความเจ็บปวดและความเสียดายนะเขาปล่อยคุณไป เขาทำเพชรเม็ดแท้อย่างคุณหลุดมือไปนะคะพลังงานของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรและเป็นชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนก็เป็นไปได้ ความรักของคุณและเขาที่ผ่านมา เป็นอย่างที่แม่หมอบอกคุณไหมคะถ้าเป็นนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะคนคนนั้นนะที่เขาบอกว่านะคะเขาละอายใจที่ทำต่อคุณเขาเคยทำอะไรที่ผิดต่อคุณแล้วเขารู้สึกอย่างไรนะคะเป็นพลังงานของนะคะ King of Wands ค่ะ คนคนนี้กับคุณ นะคะเหมือนเดินไปคนละทางแล้วอะนะความคิดเห็นก่อนหน้านี้น่าจะเป็นความคิดเห็นคนละอย่างนะคะแต่สุดท้ายแล้วเหมือนเขานะคะเวลาที่คุณห่างเหินกัน เหมือนเขาเอาคำพูดของคุณ นะคะมาคิดทบทวน ตอนนั้นเวลานั้นเขาตัดสินใจว่าคุณเป็นเด็กเขาตัดสินว่าคุณเป็นเด็กเขามองว่าคุณเป็นเด็ก นะคะ เขาก็เลยไม่เชื่อฟังในคำพูดของคุณหรือฟังคนอื่นมากกว่า แต่สุดท้ายแล้ว ตอนนี้เวลานี้แม่หมอมองว่าคนคนนี้เขาเก็บเอาคำพูดคำตักเตือนที่คุณเคยพูดเคยเอ่ยเคยตักเตือนให้เขาได้รู้นั้น มาพิจารณาแล้วค่ะ แล้วเขาเห็นเหตุเห็นผลและเป็นได้อย่างเป็นอย่างที่คุณเคยนะคะบอกเขาค่ะ พลังงานของ The Emperor ค่ะ คุณดูดี คุณดูสง่างามมาก คุณดูเป็นผู้ใหญ่มากๆ วันนี้ตอนนี้นะคะในวันที่คุณพัฒนาตัวเองนะคะเป็นคนที่มีสติและพัฒนาตัวเองนะคะดั่งคำที่หมอบอก คุณอยู่กับปัจจุบันขณะมากขึ้น เป็นพลังงานของคุณที่มีความนะคะพรั่งพร้อมมีอำนาจวาสนาในสายตาของเขานะคุณดูเป็นผู้ใหญ่ คุณดูเป็นคนที่น่าเชื่อถือมากๆนะคนที่เคยตัดสินคุณว่าคุณเป็นเด็กว่าคำพูดของคุณนะไม่น่าเชื่อถือ หรือเขาจะเคยประมาทพลาดพลั้งคุณว่าอย่างไร ตอนนี้วันนี้นะคะความเป็นคุณ คุณได้ประกาศให้เขาได้เห็นแล้วอะคุณได้ทำให้เขาได้เห็นว่าคุณนั้นเป็นผู้ใหญ่นะเป็นบุคคลที่ใครๆเขาก็เชื่อถือคุณ มีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นแหละนะที่ไม่เคยเชื่อฟังคุณ ไม่เคยเชื่อคำคุณ และมองคุณไปในทางที่ผิดค่ะ ในวันที่คุณถูกเคารพจากใครมากมาย ถูกเคารพจากบุคคลอื่น คนคนนั้น เขาเสียใจและอายใจค่ะ วันที่คุณอยู่ใกล้เขาที่สุด คุณหวังดีกับเขามากที่สุด คุณมอบสิ่งที่ดี มอบการเตือนใจ นะคะมอบแนวทางกับเขา จริงใจกับเขา แต่เขากลับว่านะคะคำพูดของคุณมันดูน่าวุ่นวาย มันดูน่าเบื่อน่ารำคาญณวันนี้ตอนนี้นะ ถึงเขาอยากเข้าใกล้คุณก็ดูยากเหลือเกินนะคะพลังงานของ Emperor พลังงานไพ่ใบต่อไปพลังงานของ Temperance ค่ะ ในสายตาที่เขามองคุณคุณเปลี่ยนแปลงไปมากมาก ๆเลยนะ นะคะรูปลักษณ์รูปกายการแต่งตัวทัศนคติคำพูด นะคะและดูคุณเป็นคนที่มีความมั่นคง และมีความน่าเชื่อถือมากๆ คุณอาจจะเป็นตัวของตัวเองได้ดีขึ้น คุณมีเวลาที่จะทุ่มเทกับตัวเอง คุณมีเวลาที่จะมองปัจจุบัน ที่เป็นตัวคุณเอง อดีตคุณทุ่มเทกับเขามากเกินไป คุณเอาเวลาทุ่มเทกับเขา วันนี้คุณเปลี่ยนแปลงไปมากๆ ในวันที่คุณนะหันกลับมาทุ่มเทให้กับตัวเองแม่หมอจะบอกคุณนะ คุณดูทรงคุณค่ามากๆ ในสายตาของเขา คุณดูเป็นผู้ใหญ่ คุณดูเก่งมากๆ พลังงานของ Page of Swords อดีตเขาบอกว่าคุณเป็นเด็กจริงๆนะ เขามองว่าคุณเป็นเด็ก นะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบว่า ไม่มีความน่าเชื่อถือ นะคะเขาอาจจะไม่เคารพในเรื่องของการตัดสินใจของคุณ เขาอาจจะชอบควบคุมคุณ ชอบบงการคุณก็ได้ วันหนึ่งที่คุณทนนะในสิ่งที่เขาทำไม่ได้ คุณพร้อมที่จะเดินออกมา เขาอาจจะเคยดูถูกคุณเอาไว้ นะคะ มองคุณผิดไป ว่าคุณนะคะออกไปคุณก็ไม่มีทางที่จะเจริญหรือได้ดีไปกว่านี้ แต่วันนี้เวลานี้คุณทำปัจจุบันขณะของคุณได้ดีมากๆ คุณพัฒนาตัวเอง เอาเวลาพัฒนาตัวเอง แล้วคุณดูเป็นคนที่มีทรงคุณค่า ประสบความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงาน และดูเปลี่ยนแปลงนะเป็นคนที่แบบว่ามีมาตรฐานที่สูงนะเกินกว่าที่เขาจะเอื้อมถึงคุณแล้วนะนะ คุณอาจจะดีลกับคนที่เขามีอีโก้สูงจริง ๆ คุณอาจจะดีลกับคนที่อยู่ต่างชาติ เป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างไกล มีลักษณะนิสัยใจคอที่ค่อนข้างต่างกัน มีวัฒนธรรมภาษาค่อนข้างต่างกัน นะเพราะฉะนั้นเขาถึงไม่ค่อยที่จะฟังคุณนะคะหรืออายุของคุณนะคะอาจจะต่างกันนั่นแหละ คุณอาจจะเด็กกว่า นะคะทำให้เขาไม่เชื่อมั่นในคำพูดของคุณ หรือคุณอาจจะอายุกว่านั่นแหละนะคะแต่ใดๆคนคนนี้เขาไม่เคยเชื่อมั่นคุณ ในเมื่อก่อนเลยนะคะเขามองคุณผิดไปจริง ๆ เขาตัดสินคุณไปในทิศทางที่ผิดมากๆ อย่างว่าเขาเป็นคนหูเบา เขาฟังทุกคน เขาเชื่อทุกคน แต่เขาไม่ฟังคุณและไม่เชื่อคุณณตอนนั้นเวลานั้น เป็นสิ่งที่เขารู้สึกผิดแล้วก็ละอายใจมากๆนะคะดูพลังงานไพ่ใบต่อไปนะคะความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ เป็นพลังงานของนะคะเจ็ดไม้ ตอนนี้เวลานี้เขารู้สึกว่าคุณปิดกั้นตัวเองนะคะเป็นพลังงานของ High Priestess นะความลับ พลังงานของ Magician แม่หมอขอเปิดห้าใบนะคะแล้วก็พลังงานของนะคะ อุ้ย The Magician สองสำรับไพ่นี้นะคะ จะขึ้น Magician สองครั้ง คุณได้ Magician สองครั้งเลยอะนะ แล้วก็ King of Wands ค่ะ เนี่ย พลังงานของนะคะ Magician คุณเป็นคนเก่งมากๆในสายตาเขานะ ตอนนี้เวลาเนี้ยนะ เหมือนคุณมีมนต์สะกดทำให้เขาหลงใหลนะคะยังไงไม่รู้นะ คนคนนี้นะคะให้ความสนใจคุณเป็นอย่างมากเลยนะ ในสิ่งที่เขารู้สึก ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าเขา ไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ หรือเขาอาจจะมีในเรื่องของความรักเขาอาจจะมีคุณอะเป็นคนรัก มีคุณเป็นแฟน มีคุณเป็นคนที่คบหาดูใจอยู่แล้วอะ แล้วเหมือนเขามีคนที่เขาคุยแบบลับๆ ถ้ามีพลังงานแบบนี้นะ เขาอาจจะ ฟังเสียงเชียร์จากคนอื่น คนรอบตัวเขา เพื่อนเขาพ่อแม่เขาญาติพี่น้องเขาอะนะคะ เปรียบเทียบคุณกับอีกคนนึง แล้ววันนั้นนะคะเขาเชื่อทุกอย่างยกเว้นคุณค่ะ เขาตัดสินใจไปมีคนอื่น นะคะละทิ้งละเลยคุณ อย่างนี้ก็เป็นไปได้นะ พลังงานแบบนี้แม่หมอเห็น นะคะ ครั้งหนึ่งคุณอาจจะไม่ถูกเขาเลือก หรือคุณเองนี่แหละ ไม่อยากอยู่เป็นตัวเลือกของใครหรอกค่ะแม่หมอ ออกมาเลยค่ะ ขี้เกียจอธิบายขี้เกียจให้เหตุผลกับคนแบบนั้น นะ เมื่อวันนั้นเขามองว่าคุณผิด เขามองว่าคุณด้อย เขาด้อยค่าคุณ คุณอยู่ในจุดที่นะคะ อยู่กับเขาแล้วมันไม่มีมันรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า นะถูกลดทอนคุณค่า ใดๆก็ช่าง คุณก้าวออกมา แล้วคุณดูเข้มแข็งคุณดูยิ่งใหญ่มากในวันนี้นะ วันนั้น ถ้าหรือใครตอนนี้เวลานี้เจอเหตุการณ์แบบนี้ อยู่เป็นรักนะคะที่เขาไม่รู้จะเลือกคุณหรือเปล่าอ่ะ อย่าไปเกาะแข้งเกาะขาอย่าไปอ้อนวอนไปขอร้องให้เขาเลือกคุณค่ะ เดินออกมาคุณไม่ใช่ตัวเลือกคุณต้องเป็นผู้เลือก นะคะเมื่อไรที่คุณตกไปอยู่ในสถานการณ์ที่ลดคุณค่าของตัวเองโดยการที่ถูกเลือกเดินออกมาก่อน ก้าวออกมานะคะคุณมีคุณค่ามากกว่าที่จะเป็นตัวเลือกของใครคุณเลือกชีวิตของตัวคุณได้วันนี้ ถ้าวันนี้คุณบอกว่าคุณมีเขาคนเดียวทั้งใจคุณรักเขาทั้งใจ นะคะคุณอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขา นะคะถ้าคุณคิดแบบนี้นะ คุณจะต้องยอมเขาตลอดไปคุณไหวเหรอคุณต้องเสียคุณค่าความเป็นตัวเอง คุณไหวเหรอ มันเหนื่อยนะวันหนึ่งคุณจะเจ็บมากกว่านี้อีก นะให้เตือนสติตัวเองแล้วเดินออกมาถ้าคนที่ยังจมอยู่กับนะคะความเจ็บปวดนะแล้วทนอยู่กับความรักที่มันไม่ชัดเจนอะหรือบางคนนะรักมากเนี่ยยอมให้เขามีคนอื่นยอมให้เขามีมือที่สามยอมให้เขาดึงมือที่สามเข้าไปนะหรือคุณน่ะยอมเป็นมือที่สามอะทนทำไมเอ่ยนะคุณมีคุณค่ามากกว่านั้นถ้าสำหรับคนที่กำลังทนอยู่จงก้าวออกมานะคะไม่เป็นรักทางเลือกของใคร คุณมีสิทธิ์เลือกชีวิตของคุณเองได้ แล้วคุณจงเข้มแข็งนะอยู่กับปัจจุบันขณะเอาเวลานั้นนะคะมาพัฒนาตัวเองดีกว่านะ คุณจะเป็นคนที่ทรงคุณค่าแล้วคุณจะดึงศักยภาพของตัวเองได้อย่างมากอย่าเอาใจไปผูกกับคนที่เขาไม่ได้รักเราแล้ว ในวันที่เขานะคะให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้แล้วคุณพร้อมที่จะเดินออกมาอย่างเข้มแข็ง เขาจะมองคุณเปลี่ยน คุณไม่ใช่คนที่ร้องขอเสียเสี้ยวเวลา นะคะคุณไม่ต้องเสียเวลาอธิบายตัวตนให้ใครได้รู้ คนที่เขาเห็นคุณค่าของคุณเขาจะไม่ดึงใครเข้ามาเป็นมือที่สามและไม่ดึงคุณเข้าไปเป็นมือที่สาม เขาต้องรักคุณเพียงคุณคนเดียวถ้าเขารักคุณคนเดียวไม่ได้จงเดินออกมาค่ะ เพราะดวงของคุณนะจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเมื่อโสดสวยและรวยมาก นะคะอย่าไปอยู่ในความรักที่มันจมปักและทุกข์บางคนยังก้าวขาออกมาไม่ได้บางคนก้าวออกมาได้แล้วแม่หมอยินดีด้วยค่ะความเข้มแข็งของคุณในครั้งนี้การกล้าตัดสินใจการกล้าเดินออกมาการรักตัวเองคุณจะมีคุณค่า เมื่อเขามองมาที่คุณในวันนี้คุณเก่งคุณแกร่งมากๆค่ะเขารู้สึกละอายแก่ใจมากๆที่เขาเคยมองคุณผิดแล้วเขาอาจจะเลือกคนผิดไปแล้วก็ได้เขามองว่าคนคนนั้นดีกว่าคุณเก่งกว่าคุณสวยกว่าคุณหล่อกว่าคุณรวยกว่าคุณค่ะวันนี้ตอนนี้คุณมีทุกอย่างสวยรวยเก่ง นะคะหล่อ คุณมีครบ คุณทำให้เขาเห็นในวันที่เขาไม่สามารถเอื้อมถึงคุณได้แล้วค่ะ ไม่ใช่พิสูจน์ตัวเองเพื่อเอาชนะใจเขา คุณทำทุกอย่างเพื่อพัฒนาศักยภาพชีวิตของคุณนะคะ นะ นะคะ คุณจะนะคะทำให้เขาเสียดายละอายแก่ใจโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง นะคะความมั่นคงของคุณ ความเป็นตัวตนของคุณ นะคะ ความแข็งแกร่งของคุณนี่แหละจะทำให้เขาละอายแก่ใจและรู้สึกผิดแล้วเขาจะรู้ว่าเขาตัดสินใจตัดสินคุณผิดมากๆนะคะในวันนี้ถ้าเขาอยากจะเลือกคุณ มันไม่ง่ายแล้วเนาะคุณเข้มแข็งแล้วอะคนที่เดินออกมาเองในสถานการณ์ความรักที่มันซับซ้อนได้อะนะ โคตรเก่งอะโคตรเข้มแข็งไม่มีอะไรล้มคุณได้แล้ว ถ้าเขาจะดึงคุณไปอยู่ในสถานการณ์ความรักที่มันย่ำแย่อีกอะคุณไม่ไปหรอกคุณเก่งแล้ว คุณเข้มแข็งแล้วรักตัวเองแล้วไม่ลดศักดิ์ศรีไม่ลดคุณค่าของตัวเอง บางคนบอกว่าความรักไม่ต้องมีศักดิ์ศรีเลย ไม่ได้นะคะคนเราอะ แค่ศักดิ์ศรีตัวเองยังรักษาไม่ได้อะ ยอมไปเป็นน้อยคนอื่น นะยอมให้สามีภรรยาไปมีน้อยเนี่ยคือการลดศักดิ์ศรี มันไม่โอเคคุณไม่มีความสุข นะคะบางครั้งในเรื่องแบบนี้เราก็ควรรักศักดิ์ศรี นะคะ ให้คุณค่ากับตัวเอง คุณจะเจอรักที่ดีเจอรักที่เขาให้คุณค่าแล้ววันหนึ่งถ้าคุณไปเจอรักใหม่คนรักใหม่นะแล้วดีกว่าเขาว่าเขาจะรู้สึกโคตรเสียดายโคตรละอายแก่ใจเลยนะคะปล่อยคุณไปอะนะตอนนี้เวลานี้เขารู้สึกหรือยังถ้าเป็นคนที่ก้าวออกมาจากความสัมพันธ์แบบนี้แล้วคุณเข้มแข็งแล้วคุณทำให้เขารู้สึกละอายแก่ใจมากๆแต่ถามว่าเขายังกล้าที่จะมาสู้หน้าคุณไหมยังนะ คนคนนี้ไม่กล้าสู้หน้าคุณค่ะเพราะเขาอาจจะทำความผิดกับคุณไว้ร้ายแรงมากๆถ้าเป็นในเรื่องของความรักในความสัมพันธ์นะย่ำยีความสัมพันธ์ของคุณโดยการที่ดึงคนอื่นเข้ามาหรือดึงคุณเข้าไปในความสัมพันธ์ที่มันมี3คนนะ แล้วคุณเลือกที่จะออกมานะคะเขาก็ละอายแก่ใจอ่ะเขาไม่สามารถที่จะ เลือกใครได้หรือตอนนี้เวลาเนี้ยเขาอยากเข้าหาคุณเขาเสียดายคุณ เขาอยากขอโทษคุณ แต่เขายังติดตรงนั้นของเขาอยู่ เขาก็ไม่สามารถที่จะออกมาได้ มันเป็นความผิดที่มันจะติดตัวเขาไปตลอดเขาจะรู้สึกผิดต่อคุณแบบนี้ไปตลอดค่ะ นี่คือบทเรียนที่คุณมอบให้เขา มันจะฝังรากลึกไปที่เขา คุณจงใช้ชีวิตของคุณอย่างมีความสุขมีความสบายใจแล้วคนดีๆคนที่คู่ควรกับคุณเขาจะเข้ามาหาคุณในวันที่เหมาะสมและถึงเวลาในวันที่คุณเข้มแข็งพอนะคะให้หมอมองว่าคุณเข้มแข็งมากแล้วนะวันนี้ถ้าคนที่ยังอ่อนแอยังไม่กล้าที่จะออกมาจากความสัมพันธ์แบบนั้นนะคะอย่ากลัวทางข้างหน้าเลยค่ะ นะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบททดสอบที่หนึ่งคุณนะ กล้าที่จะเดินออกมาแล้วคุณจะเจอชีวิตใหม่นะคะเมื่อคุณเข้มแข็งพอรักตัวเองมากพอคุณจะเจอรักใหม่ที่โคตรจะดีเช่นกันค่ะพลังงานไพ่ใบต่อไปนะคะพลังงานของนัก Queen of Wands ค่ะพลังงานคนที่มีเสน่ห์คนเก่งนะทำงานเก่ง ถ้าคนที่บอกว่านะคะเป็น พลังงานของคนที่แบบว่าถูกเลี้ยงดูมาตลอดจากสามีของคุณอะไรอย่างเงี้ยพลังงานคุณผู้หญิงอะนะเราไม่กล้าออกมากลัวไม่มีเงินไม่มีงานทนให้เขามีคนอื่นหรือทนเป็นคนอื่น ทนในมือที่สามสร้างบาปสร้างกรรมเนี้ยแม่หมอจะบอกคุณนะว่าคุณเก่งกว่านั้น นะคะอย่าไปกลัวอะไรที่มันอยู่วันข้างหน้าเลยค่ะนะคนเราอะนะ ขยันนะไม่มีทางอดตายนะอย่ากลัวแบบนั้น พลังงานไพ่ใบต่อไป เป็นพลังงานของ King of Swords ค่ะวันนี้คุณเข้มแข็งคุณเก่ง คุณตัดสินใจนะคะคุณให้คุณค่ากับตัวเองนะพลังงานของเก้าเหรียญเกิดขึ้นอีกแล้วพลังงานของหนุ่มโสดสาวโสดนะคะพ่อไม้แม่ไม้เผาเสน่ห์นะคะไม่อยากมีความวุ่นวายนะคะเหมือนพลังงานของคุณมีคนเล็งแล้วก็แย่งชิงคุณนะรักเก่าคนเก่าที่เคยทำผิดต่อคุณคนที่เคยมีประเด็นมีปัญหากับคุณคนที่คุณตั้งด่านและตัดความสัมพันธ์นะคะไปแล้วอ่ะเขาอยากกลับมาขอโทษค่ะคนที่มีประเด็นมีปัญหา คนที่เคยนะคะ มองคุณผิดและตัดสินคุณ นะคะ เขาอยากขอโทษคุณเขาอยากกลับมา เฮ้ยกลับมาในวันนี้คุณเข้มแข็งและคุณสง่างามมากๆแม่หมอก็มองว่าบางหลายๆพลังงานอาจจะบอกไม่เอาแล้วตัดแล้วตัดเลยตัดขาดนะอยากกลับมาอีกเลยถ้าพลังงานที่นะพอให้อภัยได้คุณก็ตัดสินใจเองนะ นะคะแต่วันที่คุณต้อง ตอนที่คุณถูกดูถูกหรือถูกดูแคลน นะคะวันที่คุณอยากอธิบายเขาไม่ฟังแต่วันนี้คุณไม่อธิบายอะไรละ ไม่อธิบายอะไรเลย แต่เขาอยากอธิบาย เขามีความในใจเป็นหมื่นล้านคำอยากอธิบายอยากขอโทษนะคะเนี่ย ในวันเหมือนสะท้อนเหมือนผลที่เขาทำกับคุณอะมันสะท้อนย้อนกลับเนาะ นะคะ พลังงานของคุณเป็นคนที่มีความเด็ดขาดและมีความเด็ดเดี่ยวมากๆเลยนะเข้มแข็งแข็งแกร่งมากสวยหล่อนะคะ ถ้าโสดนะช่วงนี้นะถ้าคุณครองโสดไปก่อนนะ รวยมากอะนะคะแม่หมอมองหาพลังงานของไพ่ Unlock Your Heart Message อยู่แป๊บหนึ่งนะคะเจอละนะคะพลังงานของไพ่ Unlock Your Heart Message ความในใจจากเขาส่งตรงถึงคุณนะคะเป็นข้อความถ้าเขาอยากจะบอกคุณเป็นข้อความได้นะคะเขาอยากจะบอกคุณว่าอย่างไร ถึงแม้ว่าความรักครั้งนี้จะดูยากแต่ฉันจะสู้เพื่อคุณ มันเป็นความพูดของเขานะ ฉันเชื่อว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งนะคะคนคนนี้ ฉันสับสนเหลือเกินฉันควรทำอย่างไรดีตอนนี้เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำอย่างไรในการเข้าหาคุณนะคะฉันต้องการเวลาทบทวนความสัมพันธ์ของเรานะ ฉันอยากให้คุณกลับมาฉันอยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีคุณคนที่เขามองคุณผิดและตัดสินคุณนะในวันที่คุณอยู่ไม่ได้โดยไม่มีเขาอะ เขาไม่อยู่ข้างคุณนะ วันนี้เขาจะใช้คำพูดคำว่าเขาอยู่ไม่ได้โดยไม่มีคุณคุณจะอยู่ข้างเขาไหมนะคะวันหนึ่งฉันก็เคยเจ็บปวดนะแต่คุณไม่ได้อยู่ข้างฉันประมาณนี้นะคะ พลังงานไพ่ใบต่อไปฉันเสียใจจริงๆในสิ่งที่ทำลงไปโปรดให้โอกาสฉันอีกครั้งเถอะนะคนคนนี้เขาอยากจะขอโอกาส ขอเคลียร์ใจขอเคลียร์ปัญหานะคะกับคุณค่ะฉันยังไม่พร้อมที่จะคุยกับคุณแม่หมอบอกว่าเขามีพลังงานของที่แบบว่ายองแยงเนาะมีความละอายใจอยากเข้าหาแต่ก็ยังไม่พร้อมอะนะคะถ้าเขาเคยทำอะไรที่มันรุนแรงกับคุณทำให้คุณเสียใจนะทำความผิดที่มันหนักต่อคุณมากๆยิ่งคุณทรงคุณค่าเท่าไหร่เขายิ่งรู้สึกละอายแก่ใจมากเท่านั้นนะ นะคะ ยิ่งคุณเก่ง นะคุณดูแบบเป็นที่เคารพของคนอื่น เขาเคยด้อยค่าคุณ เขาถึงได้ละอายใจมากๆในสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณนะคะ พลังงานไพ่ใบต่อไปนะคะ พลังงานของเขานะเขายังคิดถึงคุณเขาบอกว่าคุณยังคือสเปคของเขาอะนะเขาเหมือนเขาหลงเสน่ห์คุณอีกครั้งหนึ่งอะเนาะฉันกลัวว่าคุณจะไม่เลือกฉันใช่นะคะทำความผิดกับคุณไว้เยอะละอายแก่ใจนะคะตอนเนี้ยสิ่งที่คุณทำอะคุณทำให้เขาหึงเสน่ห์ของคุณทำให้เขาหึงมากๆนะคะเขารู้สึกแบบนี้กับคุณในวันที่เขานะคะ ไม่มีสิทธิ์ในตัวคุณแล้วอะนะคะนี่คือข้อความจากเขาถึงคุณ คนที่เขานะคะละอายใจที่เขาเคยนะคะมองคุณผิดและตัดสินคุณไป ในทางที่ผิด วันนี้เขารู้ตัวตนที่แท้จริงของคุณแล้วนะความสง่างามของคุณ ความทรงคุณค่าของคุณ ความมีเสน่ห์ของคุณ นะมันทำให้เขาละอายแก่ใจมากๆนะและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในความรู้สึกของเขาตามที่หมออ่านไพ่ให้ ถ้าคุณชอบนะคะพลังงานนี้ก็น้อมรับนะคะและจ่ายค่าครูแม่หมอด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และพิมพ์คอมเมนต์ดีๆแบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ฟังจนจบนะคะสวัสดีค่ะ